ความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงาน แล้วก็ในเรื่องของการรับโทษในราชอาณาจักรนะฮะลองดูประเด็นที่ข้อสอบถามกันครับ ข้อสอบ ถามท่านเนี่ย ในประเด็นแรกนะ ประเด็นแรกก็คือมันมีนายดำสมมุติชื่อนายดำ มันต้องการที่จะฆ่านายแดง ซึ่งนายดำเนี่ยมันอยู่นอกประเทศไทยอยู่นอกราชอาณาจักรส่วนนายแดงเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทย อยู่ในราชอาณาจักรที่นายดำต้องการจะฆ่านายแดงมันก็เลยตะเตรียมการครับเพื่อที่จะไปฆ่านายแดงข้างในประเทศ แต่ตัวนายดำเนี่ยมันตะเตรียมการที่นอกประเทศนะอยู่นอกราชอาณาจักร ประเด็นก็คือมันแค่ตะเตรียมการเฉยๆครับแต่สุดท้ายนายดำเนี่ยก็ไม่ได้กระทำไปจนถึงขั้นลงมือครับสุดท้ายก็ไม่ได้ไปฆ่านายแดงในราชอาณาจักรเห็นไหมดังนั้นข้อเท็จจริงในส่วนนี้เราจึงตอบได้แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่การตระเตรียมการแต่ยังไม่ได้กระทำไปจนถึงขั้นลงมือกระทำความผิดดังนั้นมันจึงไม่เป็นความผิดแล้วก็ไม่ต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา 5 วรรคที่ 2นะนี่คือประเด็นในช็อตแรกถามท่านในเรื่องของการรับโทษในราชอาณาจักรทีนี้ประเด็นต่อมาครับ